ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระกริ่งนะครับ พระกริ่งนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยรู้ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับว่า พระกริ่งองค์นี้นะครับ เป็นพระกริ่งวัดอะไรนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ พระกริ่งองค์นี้นะครับ เป็นพระกริ่งนะครับ ที่เป็นรูปทรงเหมือนทรงแบบ พระกริ่งแบบทางจีนนะครับ ดูลักษณะนะครับ ลักษณะนะครับ สุดรูปร่างสวยงดงามมากนะครับ ดูหน้าพระกริ่งองค์นี้นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ครับ พระกริ่งองค์นี้นะครับ เป็นพระกริ่งออกวัดนะครับ สิรินธรนะครับ เทพ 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 อะไรนะครับ เทพรัตนา เทพรัตนารามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับ วัดสิรินธร เทพรัตนาราม ประมาณนี้แหละครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับ ครับ ครับเนื้อนี้นะครับ เขาว่านะครับเป็นเนื้อนาคนะครับ เนื้อนาคนะครับ ครับ พระกริ่งองค์นี้นะครับ เป็นเป็นพระกริ่งร้อยปีนะครับ พระกริ่งร้อยปีนะครับ ออกปีสิบห้านะครับ ก็เหมือนว่าพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ ดูดิครับ การเก็บรักษาของพระนะครับ ใหม่มากนะครับ แต่กล่องกล่องเดิมของท่านนะครับ เก่ามากนะครับ แต่องค์พระนี่ไก่ใหม่มากนะครับ ดูใหม่มากนะครับ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ พระกริ่งองค์นี้นะครับ สร้างนะครับ เป็นพิธีใหญ่นะครับ เป็นพิธีใหญ่นะครับ พระกริ่งองค์นี้นะครับ ดูทรงลักษณะนะครับ ดูนะครับ เป็นนิ้วกระดกนะครับ เราเรียกว่าศิลปะชั้นครูนะครับ พระกริ่งองค์นี้นะครับ กิ่งดังมากนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้นะครับ กิ่งดังมากนะครับ ใจจริงนะครับ ผม ผมไปอัดกรอบ รีบอัดกรอบเกินนะครับ ตามจริง ทำไมผมรีบอัด อัดกรอบนะครับ เพราะว่าผมได้มาผมรีบ รีบไปอัดเลยนะครับ เพราะว่ากลัวผิวพระเสียนะครับ กลัวผิวอยากให้ผิวพระอยู่คงเดิมนะครับ ผมก็เลยรีบไปอัดนะครับ ไปอัดไว้นะครับ ดูลักษณะนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่ากิ่งนะครับ กิ่งนะครับ บูโรพุทโธนะครับนะ ชื่อนะครับ ชื่อกิ่งนะครับ กิ่งบูโรพุทโธนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนาคนะครับ เนื้อนาคนะครับ พระกริ่งองค์นี้นะครับ เป็นพระกริ่งอะไรนะครับ พระ พระราชู พระราชา พระ อะไรประ ผมก็ไม่กล้าพูดนะครับ เขาแต่ว่าเขาพูดว่านะครับ นายหลวงนะครับ นายหลวงท่านทำทำพระกริ่งองค์นี้นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัย มากๆเลยนะครับ แต่ได้ยินเขามาพูดมานะว่า เป็น เป็นพระเจ้าอยู่หัว เรานะครับ พระกริ่งองค์นี้ท่าน ท่าน ท่านให้ทำยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่เขาว่า เป็นพระกริ่งในหลวงนะครับองค์นี้นะครับ สดสวยงดงามมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆครับ ผมยอมรับเลยนะครับ เนื้อตึงนะครับ เนื้อตึงมากนะครับ มีตาโล่ อะไรเขาเรียกว่าตาโล่ด้วยนะครับ ตา ตาของพระราชวังนะครับ อยู่ด้าน อยู่ด้านตูดนะครับ แต่ผมรีบแอดกรอบเกินนะครับ แล้วก็ตำหนินะครับ ตำหนิก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ดูรูปทรงนะครับ ให้ ให้ครบเครื่องนะครับ แล้วก็ความคมชัดนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เนื้อตึงนะครับ สวยมากครับ แต่พระกริ่งองค์นี้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้ประวัติประวัติมากมายนะครับ ผมได้มาก็เป็นแค่คำบอกเล่าของคนเจ้าของพระนะครับ แกบอกว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นพิธี ที่ นายหลวงนะครับ จัดสร้างให้ปลุกเสกนะครับ แต่ผมก็ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยมากๆเลยนะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ ขอโทษมากๆเลยนะครับ แต่ได้ยินเขาพูดมาอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยพูดต่อนะครับ เรียกว่า พระกริ่งนายหลวงหรือยังไงนะครับ ดูนะครับ ดูเม็ด เม็ดอันตรงข้างข้างบนนะครับ ชัดแจ๋วมากนะครับนะครับ เป็น เขาเรียกว่าไงนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับ ความคมชัดไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวนะไม่กล้องโฟกัสกันนะครับนะครับ เขาเรียกว่าเส้นผมหรือยังไงไม่รู้นะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับ จะไม่มีรอยคล้ายๆว่า จะ เขาเรียกว่าเป็นเม็ดและไม่มีรอยแตกไม่มีรอยนะครับ จะเป็นเม็ดคมชัดมากนะครับ เป็นเม็ดชัดๆเจ๋วๆเลยนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ กลมเหมือนเม็ดเม็ด เม็ดมุดเม็ดไข่มุกนะครับ อย่างนั้นเลยนะครับ กลมๆอย่างนั้นเลยนะครับ กลมเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับ แล้วดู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 ลักษณะของเล็บของของมือนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตนิ้วนิ้วชี้นะครับ ท่านจะกระดกมาอ่อนช้อยมากเลยนะครับ ดูดิครับ ท่านจะอ่อนช้อยมากเลยนะครับ ดูนะครับ ดูศิลปะการทำนะครับ แล้วก็มือเล็บมือนะครับ ของที่ท่านท่านอุ้มอะไรไม่รู้นะครับ จะครบทั้งหมดห้านิ้วเลยนะครับ ดูดิครับ ดูศิลปะนะครับ ทำครบหมดห้านิ้วเลยนะครับ แล้วก็นิ้ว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 ฝ่าเท้านะครับ ก็เป็นครบห้านิ้วนะครับ ดูดิครับ ทำปานีตมากนะครับ ไม่มีอะไรเท่าทำปานีตขนาดนี้นะ พอดีดูดูดูที่ท่านอุ้มดุม ถ้าผมพูดเรียกว่าอุ้ม อุ้มฐานหรืออุ้มอะไรก็ได้นะครับ ดูดิครับ นิ้วครบห้านิ้วเลยนะครับ ดูดิครับ ถ้าตามจริงนะครับ พระส่วนมากนะครับ ไม่ทำครบนะครับ นิ้วจะไม่ค่อยครบนะครับ พระกิ่งส่วนมากนะครับ นิ้วจะไม่ค่อยครบ นะครับ สวยสดงดงามมากนะครับ พระกิ่งองค์นี้นะครับ แล้วก็ในซอกตัวหนังสือนะครับ เขาเรียกว่าจะมีรอยฟันนะครับ รอยฟัน รอยเขาเรียกว่ารอย รอย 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 รอยอะไรนะครับ เหมือนรอย เหมือนรอยฟันเลื่อยนะครับเขาเรียกว่ารอยฟันเลื่อยนะครับ ทีๆนะครับ อยู่ใต้ตัวหนังสือนะครับ อยู่ในตัวหนังสือนะครับ รอยฟันเลื่อยนะครับ จะเป็นรอยฟันเลื่อยแบบถี่ๆนะครับ อยู่เต็มตัวหนังสือเลยนะครับ นี่แหละครับจุดสำคัญของ ของของพระกริ่งรุ่นนี้นะครับ พระกริ่งองค์นี้ผมก็ไม่มีอะไร มากนะครับ แต่ผมให้คุณ เน้น ดูลักษณะดูพิมพ์นะครับ ให้ เขาเรียกว่าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เนื้อแล้วก็ตึงนะครับ เนื้อตึง คมชัดนะครับ ทุกระเบียบนิ้วนะครับ จะไม่มีรอย เขาเรียกว่าจะไม่มีอะไรนะครับ เขาเรียกว่า ไม่มีรอยฟิวเลยนะครับ จะเป็นเนื้อตึงชัดหมดเลยนะครับ พระกริ่งรุ่นนี้นะครับ แม้แต่เม็ดเล็กๆนี่นะครับ จะไม่มีรอยฟิวสักเม็ดนะครับ จะเป็นกลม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 ทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนศีรษะท่านนะครับ ก็จะกลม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 เท่าๆกันหมดนะครับ สังเกตนะครับ ครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับ ครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามผมด้วยครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆพระดังๆนะครับ จากจังหวัดต่างๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ